แฟชั่นนิสต้าแถวหน้าของเมืองไทย จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก ชมพู่อารยา คุณแม่ลูก 3 ที่ยิ่งนับวันยิ่งสวยเป๊ะ ลูก 3 แต่ไม่โทรมแม้แต่นิดเดียว และเราจะเห็นว่าแม่ชมนั้นไลฟ์สไตล์โดดเด่น แต่ละลุคก็คือรอดหมด จนเป็นไอดอลการแต่งตัวของสาวหลายคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องแฟชั่นที่แม่ใส่ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ขณะพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ญี่ปุ่น โดยแม่ชมจะโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ทั้งหมวกแม่ กระเป๋าแม่ น่ารักเหลือเกิน แถมยังมีมัดแกละสองข้าง ย้อนวัยสุดๆ ท่ามกลางแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมทั้งแม่ชมและน้องเกลจำนวนมาก ซึ่งวันนี้ทางช่องก็ได้เก็บแฟชั่นของแม่ชมมาฝากกัน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ